สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะ เอส พี Center Car ขงเบ้งนะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะฮะ เอส พี Center Car ขงเบ้งปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้นะฮะผมได้จัดนะฮะนำในส่วนของตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะฮะไซส์กลางนะครับ ด้านหลังผม สาม คันนี้เลยนะฮะเป็นเจ้าตัว MITSUBISHI XPANDER Cross นะฮะ หนึ่งจุดห้า จี ที Auto นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะทั้ง สาม คันเลย แล้วก็เลขไมล์นะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาค่าตัวนะฮะประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ ประมาณ สองถึงสาม แสนเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังหานะครับ MITSUBISHI XPANDER อยู่ผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะฮะพลาดไปเสียดายแน่นอนนะครับรถสวยๆ ไมล์น้อยนะครับ ราคาประหยัดด้วยแล้วก็นะครับยอดจัดล้นๆนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับ โอเค อ่านะครับ คุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูคันแรกคันนี้ก่อนเลยนะฮะได้เป็นสีขาวนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Xpander Cross หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์สองหมื่น นิดๆนะครับ ในส่วนของค่าตัวของเขาตอนนี้นะฮะอยู่ที่นะครับ ห้าแสนหกหมื่น กว่าบาทนะครับนะผ่อนก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะฮะดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า สี่ ปีนะครับ ตรงนี้ดอกเบี้ยถูกที่สุดเลยนะครับนะผ่อนได้ถึง เจ็ด ปีด้วยนะครับ ตัวรถนะฮะได้เป็นสีขาวเดิมๆ สเปคเดิมโรงงานเลยนะครับนะไฟหน้าก็จะเป็นแบบนะครับนี่ Full แอล อี ดี แบบนี้นะฮะดวงใหญ่ๆ ไฟหน้าจะอยู่ด้านล่างนะครับ มีไฟนะครับในส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับนะการดีไซน์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า Mitsubishi เนี่ยดีไซน์นะฮะได้ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตด้วยนะครับนะครับก็คันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับนะสำหรับท้ายคลิปก็อยากจะฝากนะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดท่านไหนนะครับ ที่กำลังหาเจ้าตัว Xpander Cross อยู่นะครับ ของ เอส พี Center Car ขงเบ้งนะฮะมีแนะนำนะครับ เป็นตัวเลือก สาม คันเลยนะฮะลองดูว่าชอบสีไหนรุ่นไหนนะครับ แบบไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยได้เลยนะครับสำหรับคันแรกนะฮะเป็นนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์สองหมื่นแปดพัน นะครับนะค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ คันที่สองนะครับปี สองพันยี่สิบ ไมล์สองหมื่นแปดพัน เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ห้ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะฮะแล้วก็คันสุดท้ายนะครับคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับที่ เอส พี Center Car ขงเบ้งสำนักงานใหญ่นะครับหน้าปากซอยเสรีไทยเจ็ดสิบเปิดบริการทุกวันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็นะครับสามารถออกรถกับเราได้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศบริการส่งรถนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะฮะเราจะส่งให้ฟรีนะครับตรงนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะฮะยังไงก็ขอฝากทั้งสามคันนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะ เอส พี Center Car ของเบ้งก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ